กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีเด็ดอาบังพังโต๊ะประจำวันที่ 11 สิงหา 2566 นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้บอลหน้ายูทูบของเรา 3 คู่นะครับลีกก็กลับมาเปิดกันหมดแล้วนะครับนะ <coughs> น่าสนใจนะครับนะ <coughs> คู่แรกครับไปในลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนะคู่แรกเบอร์ลี่เปิดบ้านพบกับอย่างของแมนซิตี้ แข่งกันในเวลาตี 2เวลาบ้านเรานะครับแล้วก็คู่ที่แล้วก็ไปในลีกของลาลิก้าสเปนนะครับคู่ที่ 2 เราเซบีย่าเปิดบ้านพบกับของบาเลนเซียนะครับแข่งกันในเวลาตี 3เวลาบ้านเราแล้วคู่ที่ 3นี่ไปลีกฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับเปิดบ้านพบกับของลีนนะครับนะลีด แข่งกันในเวลาตี 2บ้านเรานะครับ ไปกันในคู่แรกก่อนเลยครับนะพรีเมียร์ลีกครับคู่แรกเบอร์ลี่ พบกับแมนซิตี้ <coughs> 5นัดหลังสุดครับแมนซิตี้ชนะหมดเลยนะครับ เบอร์ลี่ไม่เคยที่จะสามารถชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็แมนซิเนี่ยไม่แล้วก็ไม่เสียคะแนนด้วยนะไม่เสียแต้มให้กับเบอร์ลี่เลยสำหรับวันที่ผ่านมานะครับ ผลประกอบการเนี่ยโดยรวมนะครับนะ ราคาเปิดออกมาเพลงนะครับแมนซิก็ทำกำไรไปได้ถึง3ครั้งนะครับแล้วก็เสียไป1ครั้งแล้วเจ้าไป1ครั้งสำหรับแมนซินะครับ อ่ะขยับลงมา ผลงาน <coughs> ผลงานในบ้านของแมน ไปเบอร์ลี่ขออภัยนะของเบอร์ลี่นะครับ เบอร์ลี่เนี่ยนะ ชนะ3แล้วนะเสมอ1แพ้1นะครับนะ5นัดที่ผ่านมาในบ้านนะครับ ในลีกตัวเองเลยนะครับ ผลงานในบ้านก็นะดูดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์ลี่ ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้3แล้วนะ ไปแพ้กับควีนพาร์คเรนเจอร์ 2-1 นะครับนะถือว่าเฉียดฉิวไปนะครับแพ้ไม่มากเนาะ ผลประกอบการเลยครับนะผลประกอบการในบ้านถือว่าทำกำไรได้ถึง3ครั้งนะสำหรับในบ้านของเบอร์ลี่แล้วก็เสียไปถึง2ครั้งนะครับนะ อ่ะมาดู แมนซีมาของเราบ้างครับแมนซีเราแมนซีเรานะครับนะให้หลังสุดก็ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนะ ไม่เอากระชับมิตรนะเอากระชับมิตรดีกว่ากระชับมิตรออกไป 5 นัดหลังสุดครับ ของแมนซีนะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับผลงานก็ไม่ได้แย่นะครับนะก็โอเคในระดับหนึ่งเลยครับนะผลงานที่ผ่านมาทั้งเหย้าทั้งเยือน ผลงานนอกบ้านครับ ผลงานนอกบ้านก็5นัดหลังสุดนะครับ นอกบ้านก็ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับนะไม่ต่างอะไรจากในบ้านเลยนะครับ <coughs> นะ พอล่าสุดเนี่ยในลีกครับ ในลีกก่อนจะกลับมาเปิดลีกครับล่าสุดเลยไปแพ้กับเบนฟอร์ดเนาะนัดที่ผ่านมานะครับ ผลประกอบการก็นอกบ้านก็ทำกำไรได้แค่1ครั้งครับเสียไปหมด4ครั้งเลยนะสำหรับแมนซีนอกบ้านนะครับ ไม่ <coughs> เพิ่งเปิดมาเพิ่งเปิดฤดูกาลเนาะเพิ่งเปิดลีกกันเนาะ สำหรับตารางคะแนนก็ เพิ่งออกสตาร์ทกันมานะครับนะไม่มีใครได้แข่งเป็นวันแรกนะครับนะ คู่นี้ครับเรทราคานะเปิดออกมาต่อเป็นทางแมนซี ลูกควบลูกครึ่งไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งนะครับ <coughs> นะ ไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งนะครับนะ ราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งนะครับ คู่นี้นะครับนะค่าน้ำเจ้าบ้านเนี่ย น้ำล้นนะครับไหลลงมาเป็นน้ำ9ส่วนทีมเยือนแมนซี่ครับ น้ำ7ไหลขึ้นมาเป็นน้ำเต็มนะครับนะ ไหลแบบน่าสงสัย <laughs> คู่นี้ราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาราคา3นะครับ3ลูกนะสูงต่ำ ค่าน้ำสูงน้ำเต็มไหลลงมาเป็น น้ำ9ครับแล้วก็ต่ำนี่คือน้ำ8ไหลขึ้นน้ำ9นะครับนะ ก็สำหรับคู่นี้นะครับนะ ก็เลือกง่ายๆเลยนับแมนซี่นะครับนะ แมนซี่นะครับนะผมว่าออกสตาร์ทมาก็ต้องการแต้มก่อนเนาะสำหรับแมนซี่คู่ที่2ไปเซบีย่าเลย เซบีย่าครับเปิดบ้านพบกับของบาเลนเซียครับมา <coughs> อาจจะเสมหะที่คอนะครับเจ็บคอนะช่วงนี้ ผลงานล่าสุดครับ5นัดหลังสุดนะครับนะ เซบีย่านี่ครับผลงาน ที่เจอกับบาเลนเซียนัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะชนะไปถึง3แล้วก็เสมอไปถึง1นะครับนะ แล้วก็ผลงานของเซบีย่านะครับก็ทำได้ดีนะ ทั้งในลีกแล้วก็ข้างนอกเลย ในบ้านก็ดีในนอกบ้านก็ดีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ผลงาน5นัดหลังสุดของ เซบีย่ารวมยอดแล้วก็เยือนเลยกระชับมิตรก็ทำได้ดีนะครับ3นัดล่าสุดนี้ไม่แพ้เลยนะครับนะ3นัดล่าสุดเลย แล้วก็เอาเหลี่ยกระชับมิตรออก ผลงานในบ้านครับไม่ลงกระชับมิตรนะครับนะ 5 นัดหลังสุดในบ้านถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเซบีย่านะครับนะ ชนะไปถึง1ชนะ1เสมอ2ครับแพ้2ครับนะ ไปแพ้ของแข่งเพนะไปแพ้ เรอัลมาดริดอะไรครับแพ้ของแข่งครับนะ คิโรนาอะไรครับนะ ผลประกอบการก็ทำกำไรได้1ครั้งนะสำหรับ เซบีย่าในบ้านนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะสำหรับเซบีย่านะขยับไป บาเลนเซียนะครับนะผลงานนอกบ้าน นะครับไม่ลงกระชับมิตรนะครับนอกบ้าน5นัดหลังสุดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะ ชนะ2ครับเสมอ1แพ้2ครับนะ ครับสำหรับคู่นี้ครับ นะ เรทราคาที่เจอกันมาที่นอกบ้านของบาเลนเซียเนี่ยนะทำกำไรไม่ได้ถึง2ครั้งเสียไป2ครับล่าสุดไปเจ้าครับในลีกของตัวเองนะ ก็ จะไปเจ้ากับเรอัลเบติสนะ เมื่อก่อนจะมาเปิดฤดูกาลนะก่อนจะเปิดฤดูกาลนานแล้วนะ เหมือนเดิมเช่นกันครับนะ ก็เพิ่งออกสตาร์ทลีกกันมานะเพิ่งจะเริ่มกันมาเพิ่งจะเปิดกันมานะก็ไม่มีใครเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับ <coughs> คู่นี้ราคาเปิดออกมาปป ไหลขึ้นมาเป็นครึ่งลูกนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับนะ เพิ่งออกสตาร์ทกันมานะผมว่าเซบีย่าก็น่าลุ้นนะบาเลนเซียก็น่าโอเคไปซะไอบาเลนเซียก็เก่งนะเซบีย่าก็เก่งนะครับ แต่ขออยู่เจ้าบ้านดีกว่านะครับนะ คู่นี้ไปเลยครับเซบีย่าในราคาครึ่งลูกนะครับ คู่ที่2ครับไปลีกฝรั่งเศสนิสครับพบกับลีนับนะลีด ต้องขอไปนะ ผลงาน5นัดหลังสุด ที่เจอกันมานะครับ <coughs> นี่ครับเป็นโอกาสที่นิสนะครับ เอาชนะไปทั้งหมดถึง3ครั้ง แล้วก็ลีดนะครับนะเอาชนะไปทั้งหมด2ครั้งนะครับนะ ถือว่า2ทีมนี้ครับนะผลงานเวลาเจอกันเนี่ยคือแบบว่าก็ชิงดีชิงเด่นกันนะต่างคนก็ต่างทีมก็ต่างโอเคนะครับนะเก่งกันทั้งคู่นะครับ ผลงานในบ้านของลีดครับไอ้นี้ครับขอไป ผลงานในบ้านของนี้นะครับนะ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้แค่1ครั้งนะครับไปแพ้แกรมงฟุตนะครับนะ2-1แพ้ในบ้านนะครับ ครับแล้วก็ผลงานผลประกอบการก็ถือว่าทำกำไรไปแค่2ครั้งครับเสียไปถึง3นะครับ ถึงลีดแล้วนะ5นัดหลังสุดนอกบ้านของลีดแล้วนะ ไม่เคยชนะนะครับแต่ก็ยังรักษาสภาพตัวเองได้อยู่นะครับนะเสมอ4แพ้1นะครับนะ ไม่ชนะนะครับนอกบ้าน ก็ละเป็นเกมรับอย่างเดียวสำหรับลีดนะ ผลงานครับก็ดูรวมๆก็โอเคนะสำหรับลีดนะครับ <coughs> เรทราคาเนี่ย ที่ผ่านมานะแฮนดิแคปเปิดมาก็ เปิดมา แต่แฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างที่แบบงงเลยนะลูกหนึ่งมั่งครึ่งลูกมั่งอ๋อนะในลีดนี่ว่ะ ผลประกอบการนะครับคู่นี้ไอของลีดที่ผ่านมานอกบ้านก็ทำกำไรไปได้ถึง1ครั้งนะครับเสียไปถึง4นะครับสำหรับลีดนะครับนะ คู่นี้ครับนะไปเลยครับ เจ้าบ้าน นีดครับ นะ ไปเลยครับนีดในราคาปป ไหลขึ้นไหม นะไปได้ทุกราคาเลยครับนีดวันนี้นะเสมอก็ได้ปปก็ได้นะครับ อ่ะสรุป3คู่ผมมาอะไรไปบ้างครับอ่ะคู่แรกครับ แมนซิตี้ครับ ในราคา ลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2ครับ เซบีย่าครับต่อเซบีย่า เจ้าบ้านครับ ในราคาครึ่งลูกนะครับ และก็ฝรั่งเศสครับ ลีกฝรั่งเศส ต่อนี้ครับในราคาปปครับเสมอได้หมดครับเล่นได้หมดนะ ก็ <coughs> ขอฝากช่องทางนะครับนะ สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มของเรานะครับ add มาเลยครับ add มาเลยมุมขวาล่าง นะครับ BUG 789นะครับนะ วันนี้ก็อาจจะพูดแบบสับสนหน่อยนะเพราะ ไม่ค่อยสบายด้วยเนาะ นะครับก็สำหรับนี้บางพังโต๊ะต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ